ดีกรีที่เทลงแก้วบอกอ้ายเทแล้วบ่เอาโซดา เจ้าบอกสิเอาน้ำตาใส่แทนโซดาลองเบิ่งจักคืน เห็นเจ้านั่งเศร้าคนเดียวหมู่เขามาเที่ยวม่วนแตกวึนวึน มาติดต่อกันหลายคืนนั่งโต๊ะประจำทำใจทุกที
ตัดไม้ไปทำไม้ตอกครับ ไม้ตอกสั่นหนู ในป่าลึกๆ ไม้มีแต่งามๆครับ แต่ว่าบ่ บ่ยาว เราเลือกหาแต่ยาวๆได้ขึ้นสูง ตัดเอา บรรยากาศก็ดีแท้ มีน้ำตก น้ำตกลงไปป่าเข้ามาในป่าใหญ่ หลังหมู่บ้าน เป็นตามีงูคักพี่น้อง ไม้ปล้องงามๆตรงๆ อายุสูง ตัดเอาทั้งล่างก็ตัดยาก ขึ้นฟันทั้งบนเลย ก้อนหินก้อนนั้นงามแท้ๆครับ ไปปลูกบ้านเบิ่งเด้ ต้นอิหยังงามแท้ กินได้บ่ ลงมาแล้ว ขาดแล้ว มาตัดทั้งกกบัดนี้ เอาส่ำนี้ครับ รอติดตาม ฟันออกเลย คอยาวๆ เออนะ น้ำรถ คอหน้าพี่ก็ได้ไหม เดี๋ยว ยาวๆตรงๆครับพี่น้อง ลงมาแล้ว ตรงแท้ ทั้งตรงทั้งยาวทั้งลำใหญ่ โอเค ตัดยากน้ำ อืมอืมอืม เกาะหูมัน บานผู้ใดมีพี่กระซื้อนี่ เอาไปใส่รถนี่ ไปว่าได้หรอก ติดไส้ หักแล้วหักแล้ว อือฮึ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  เออ เวลาดึงดึงบ่ออก นะขึ้นมาเบิ่งดู ยาวยาวยาว เอาไปเฮ็ดไม้ตอกครับ ไปเฮ็ดไม้ตอก ตอกสันหนูได้ตัวนะ สองตัว โอ้
ไหนน่ะ
ตัวฝา
ไม่ใช่ไม่ของเราเนี่ย
ต้มใส่ยุงบนมือหันเดด อยู่ตรงพูนะอยู่ตรงอัน เลาะๆบ้านพูนะ เกือบสามโหล เออ แต่ไอ้หย่อยมาใส่นะเนี่ยไอ้หย่อยมาใส่ตัวทอฟ้ามือแดตัวทอนี่แดเนี่ย ทอโจกเนี่ยใส่เนี่ย สองตัวสามตัวแล้วตัวบ่ใหญ่ เอาตัวจังซี่ก็ไข่เด่นอย่างพอกิน นี่นะกำลังกินนะ ผัด แม่น อืมโอ้เงาเงา หนึ่ง สองโอ้พอดีเลย สองคืบ งาน